สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ เป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม และเช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูใดๆนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ขออวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ทุกๆท่านครับผม นะครับ ที่เข้ามากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตาม นะครับผม ช่องเลขนาคราชนะครับ สำหรับนะครับมัดรวมฮานอยแล้วก็ งบน้อยของเจ็บหน่อย แล้วก็ สามหน่อยนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับผมไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังเลยแม้แต่วันเดียวนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ ตอนนี้ก็นะครับ เป็นวันที่หนึ่งแล้วของเดือนใหม่แล้วนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมที่ติดตามเลขราชอยู่นะครับ ซึ่งเป็น คนเก่าก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภมีเงินมีทองไหลเข้ามาเทเข้ามาเนาะไม่ขาดสาย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่นะครับผม ที่กำลังจะเข้ามารับชมหรือว่ากดติดตามช่องเลขนัดลักนาคราชนั้นก็ขอให้นะครับ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองร่ำรวยเช่นเดียวกันครับผมนะครับ เอาละทีนี้เราก็มาดูส่วนของนะครับแนวทางว่าเป็นอย่างไร เมื่อวานนี้เลขนาคราชวางแนวทางไว้สำหรับหน่อยรวมนี้นะครับ โซนนี้ทั้งหมดครับที่ผมขีดด้วยดินสอ ตรงนี้ นี่นะครับผมพี่น้อง ผมเขียนว่า step หนึ่ง step หนึ่งนี้มีความสำคัญอย่างไร ใช้กับหน่อยทุกหน่อยได้เป็นแนวทางของหน่อยตลอด ทั้งวันนั่นคือเช้าถึงดึกเลยนะครับ วางตัวรูดไว้นั้นคือ แปด เก้า ศูนย์นะครับ วางคู่เจาะนะครับไว้ สิบสอง คู่เจาะนะครับใช้ได้กับแนวทางของหน่อยตลอดทั้งวัน ทีนี้สถิตินะครับเวลาผมเช็คให้นะครับผมก็จะเช็คให้แค่เจ็ดหน่อยดังนี้นะครับผม ก็นะครับผมมีฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี พี ฮานอยสามัคคี และฮานอยพัฒนาครับผมนะครับ นี่คือสามหน่อย เออนี่คือเจ็ดหน่อย ในเจ็ดหน่อยนั้นเราก็จะมาเช็คกันครับ สามตัวรูดนี้เจ็ดหน่อยเข้ากี่ครั้งครับ แปดเข้าไปที่แปดสองกิจบน สามแปด เฉพาะกิจล่าง แปดสี่พิเศษบน ศูนย์แปดปกติล่าง นะครับ แปดมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รอบนะครับ ซึ่งนะครับพัฒนานะครับไม่ปรากฏผลออกมานะครับบนนะครับ นะครับ ก็ได้แค่นะครับ นะครับ แปดก็เข้าไปทั้งหมดสี่ครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนเก้าล่ะเป็นอย่างไรนะครับ เก้าไปที่นะครับผม วี พี เก้าหนึ่งบนครับผม แล้วก็สามัคคีเก้าสองล่างครับเก้ามาสองครั้งนะครับ ศูนย์นั้นมาที่นะครับผม สี่ศูนย์กาชาติล่าง ศูนย์สี่พิเศษล่าง ศูนย์หนึ่งปกติบน ศูนย์แปดปกติล่าง นะครับ ก็ศูนย์มาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่เช่นเดียวกันครับผม นะครับ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบนะครับ มาสิบครั้งในเจ็ดหน่อยนะครับพี่น้อง นะครับมาสิบครั้งในเจ็ดหน่อย นะครับ นี่คือ step แรกนะครับ สายรูดเข้าไปเจ็ดรอบนะครับ ทีนี้สายรูดเข้าไปเจ็ดรอบแล้วสิบสองคู่เจาะนี้ในเจ็ดหน่อยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เข้าไปที่นะครับผม สามเจ็ดนะครับผมกาชาด สามเจ็ดสามัคคี ศูนย์สี่กาชาด และศูนย์สี่พิเศษเข้าไปสี่คู่ในสิบสองคู่นะครับนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับดีมากนะครับเมื่อวานสำหรับ step ที่หนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูส่วนของ step ที่สอง นะครับ step ที่สองโซนนี้นะครับตามรอยดินสอนี้ มีความสำคัญใดๆใน step ที่สองนี้ เป็นส่วนของงบน้อยครับ จากนอยรวมทั้งหมดนะครับใช้ได้ตลอดทั้งวันเป็นแนวทางเหลือแค่เจ็ดนอยนะครับสำหรับเจ็ดนอย ก็อย่างที่แจ้งไปก็มีนอยเฉพาะกิจ นอยกาชาด นอยพิเศษ นอยปกติ นอย วี ไอ พี นอยสามัคคีและนอยพัฒนาครับ เจ็ดนอยนี้นะครับผมจากสามตัวรูดเหลือสองตัวรูด เหลือเก้ากับศูนย์ เก้าเราเช็คไปแล้วครับว่ามาทั้งหมดนะครับสองรอบ ศูนย์มาทั้งหมดสี่รอบ เท่ากับหกรอบนะครับในเจ็ดนอยนะครับ นี่คือตัวช่วยพี่น้องนะครับ ส่วนคู่เจาะนะครับผมคัดจาก สิบสอง คู่เจาะลงมาเหลือ หก คู่ ก็เข้าไปที่ ศูนย์สี่ พิเศษแล้วก็ ศูนย์สี่ กาชาดเข้าไป สอง คู่เจาะนะครับนะครับใน หก คู่เจาะ นั่นก็ถือว่านะครับเป็นแนวทางพี่น้องเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับผมทั้งสองสเต็ป ดีใจ เอฟ ซี พี่น้องด้วยครับ ทีนี้เรามาดูสเต็ปที่สาม สเต็ปที่สาม สเต็ปที่สาม เมื่อวานนี้นะครับน่าจะเป็นวันที่เก้านะครับอ่านี่เดทศูนย์แปดนะครับตรงนี้เป็นเดทศูนย์เก้า สถิติที่เช็คให้ก็คือวันที่เก้าแล้วนะ เก้าวันนี้นะครับผม สามหน่อยนี้ตั้งแต่วางแนวทางให้พี่น้องมาสามวัน เออเก้าวันนะครับ สามหน่อยนี้ ก็คือหน่อยพิเศษ หน่อยปกติ หน่อย วี ไอ พี หน่อยสามัคคีนั้นนะครับผม ในเก้าวันก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังแม้แต่วันเดียวครับผม นะครับ สถิตินั้นเก้าวันแล้วนะครับผมเดินทางมา มีความแตกต่างใดๆกับสเต็ปหนึ่งกับสเต็ปสองครับ สเต็ปที่สามนี้เน้นไปที่สามหน่อยก็คือฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี แค่สามหน่อยเท่านั้น ผมวางตัวรูดไว้เก้ากับศูนย์ฟันที่ศูนย์ นะครับฟันที่ศูนย์ตัวเดียวนะครับ แต่ก็ใช้เก้ากับศูนย์เป็นตัวหลักนะครับ เก้ามากี่ครั้งครับในสามหน่อย เก้ามาที่นะครับผม วี ไอ พี เก้าหนึ่งนะครับมาหนึ่งครั้งนะครับสามหน่อย ส่วนศูนย์นั้นมาที่ศูนย์สี่ พิเศษล่าง ศูนย์หนึ่งปกติบน แล้วก็ศูนย์แปดปกติ ล่างนะครับศูนย์มาทั้งหมดสามครั้งตามที่ผมฟันไว้เท่ากับสี่ครั้งในสามหน่อยนะครับ สายตัวรูดมาสี่ครั้งในสามหน่อยนะครับผม ทีนี้ เมื่อตัวรูดมาสี่ครั้งคู่เจาะนี้ผมวางไว้ให้หมดสิบคู่เจาะในสามหน่อย ในทุกๆวันนะครับ เข้าคู่ใดบ้างครับ เข้าไปที่ศูนย์แปดปกติ ล่าง เข้าไปที่ศูนย์หนึ่งปกติบน เข้าไปที่เก้าหนึ่ง วี ไอ พี บนครับ เข้าไปสามคู่เจาะนะครับถือว่าสถิติของวันนะครับที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นสถิติที่ดีเยี่ยมให้กับพี่น้อง นะครับ ก็แสดงความดีใจอีกในรอบที่สามครับผมนะครับ สำหรับสามหน่อยก็เดินทางมาเก้าวันแล้วนะครับผมนี่ครับผม สถิติตามที่ผมตั้งใจไว้ว่าจะทำให้มันเดินยาวๆเหมือนกับหน่อยรวมข้างบนนี้นะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจจริงๆครับผม ส่วนตรงนี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับผม นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่น้องถ้าสนใจก็นะครับผมทักทายเข้ามานะครับผมทักทายเข้ามานะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอันเดียวกันกับที่สนับสนุนช่องนะครับอันเดียวกันเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับ แล้วก็นะครับติดต่อผมโดยตรงก็ตรงนี้เหมือนกันครับผมนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูแนวทางของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นนะครับผม นะครับ เดือนใหม่แล้วนะครับผม อีกแค่สองเดือนก็จะสิ้นปีนะครับผม นะครับขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีงามครับผมนะครับ มาดูครับ สายตาผมก็นะครับผมยังไม่ค่อยนะครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันที่หนึ่งพยนะครับ หกแปด ครับผม ขออภัยนะครับสายตานะครับ แนวทาง นอยรวม นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ทำไมมัน มัวครับเนี่ย พี่น้องก็อย่าลืมนะครับผมที่ผมอธิบายให้ฟัง วิธีการนะครับเข้ามารับชมแล้วก็นำไปใช้งานนั้นจะได้เกิดประโยชน์กับพี่น้องนะครับ การลูดข้ามผ่านนั้นนะครับถือว่านะครับ นะครับเป็นการเสียนะครับ นะครับผมเสีย ความรู้นะครับดีๆที่ทาง ช่องนะครับผม พยายามที่จะอธิบายให้ฟังนะครับ รูดรวมวันนี้นะครับผมรูดไปที่สองสี่เจ็ด นะครับผมสองสี่เจ็ด คู่เจาะนั้นก็มีทั้งหมดสิบสองคู่นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าสอง เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สองสี่ สองสาม แล้วก็เก้าหนึ่ง สิบสองคู่นี้นะครับผมจะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับ นี่คือ step นะครับ step ที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่ง นะครับ step ศูนย์หนึ่ง ใช้กับนอยตลอดทั้งวันในสามตัวรูด และในสามตัวรูดนี้นะครับจะนำมาตรงนี้ครับผมข้างล่างนี้นะครับ เป็น step ที่สองเป็นงบน้อยของนะครับผม เจ็ดหน่อยนะครับ งบน้อย เจ็ดหน่อยนะครับ เจ็ดหน่อยก็อย่างที่เรียนแจ้งพี่น้องไปนะครับผมก็คือนะครับ นะครับเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี สามัคคีและพัฒนานะครับเจ็ดหน่อย step ที่สอง นะครับ วางรูดไว้นะครับผมนะครับ ที่สี่กับสอง สี่กับสอง เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สองสี่ครับ นี่คือนะครับส่วนของ แนวทางของหน่อยรวมวันนี้แล้วก็เจ็ดหน่อยนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง นะครับ นะครับ ก็ขอให้เป็นแนวทางที่ดีให้กับพี่น้องเช่นทุกวันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอนะครับผม อวยพรทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ